สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะธรรมชาติที่สวยงามและวิถีชีวิตชาวประมง ก็เป็นรูปแบบชีวิตที่เรียบง่าย ซึ่งพบได้ในทะเลสาบอินเลค่ะ ชุมชนกลางน้ำแห่งนี้ไม่เพียงเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญนะคะ แต่ว่ายังมีวิถีชีวิตและความศรัทธาที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ ชายทำหน้าที่เป็นฝีพายในขบวนเรือการะเวก ส่วนหญิงก็ทำหน้าที่จัดหาภัตตาหารถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนคนไกลบ้านก็จะกลับมารวมตัวกันเพื่อใช้เวลากับครอบครัว หากจะกล่าวว่าประเพณีแห่พระบัวเข็ม เป็นสิ่งยึดโยงสายสัมพันธ์ของชาวอินตา แห่งทะเลสาบอินเลก็อาจไม่ผิดนักค่ะ ประเพณีดั้งเดิมของชุมชนกลางน้ำนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงศรัทธาในศาสนาผ่านการเคารพพระบัวเข็ม หรือที่ชาวมอญและชาวไทยคุ้นเคยในชื่อพระอุปคุตที่เชื่อว่าจะช่วยป้องกันภัยและบันดาลความสมบูรณ์ได้ แต่ยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้นทุกปี โดยมีทั้งการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นที่มาของความพยายามผลักดันให้ทะเลสาบอินเลเป็นมรดกโลก เพื่อรักษาความสมดุลระหว่างผู้คนและธรรมชาติให้คงอยู่ แม้ว่าปัจจุบันทะเลสาบอินเลจะยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ แต่ว่าระบบนิเวศที่หลากหลาย และการปรับตัวอยู่ร่วมกับธรรมชาติของชาวอินตา ก็ทำให้ล่าสุดทะเลสาบแห่งนี้เป็นสถานที่แห่งแรกของเมียนมาที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลหรือ Biosphere Reserve ค่ะ ทะเลสาบอินเลเป็นที่อาศัยของนก สองร้อยหกสิบเจ็ด สายพันธุ์ และปลาน้ำจืด สี่สิบสาม สายพันธุ์ค่ะ ทำให้ยูเนสโกมีมติในที่ประชุมกรุงปารีสฝรั่งเศส ขึ้นทะเบียนให้ทะเลสาบอินเลเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑล ซึ่งพิจารณาจากความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงการอยู่ร่วมกันของชุมชนและธรรมชาติ
Uh, basically, the Biosphere Reserve is to reconcile the conservation aspects with socio-economic and socio-cultural things to make it as a sustainable development.
จายากุ มาหัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ องค์การยูเนสโก
That's the main basic purpose of having biosphere reserves.
กรุงเทพบอกว่า ภายหลังการนำเสนอชื่อ ทะเลสาบอินเลเป็น
Um, if you want me to elaborate, then it has three specific functions.
พื้นที่สงวน ชีวมณฑล จะมีการแบ่งเขตสำคัญ สาม เขต คือเขตแกนกลาง หรือพื้นที่ซึ่งได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย เขตกันชนหรือ buffer zone ที่อนุญาตให้มีกิจกรรมบางอย่าง เช่นการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แต่จะมีการจัดพื้นที่โดยเน้นความยั่งยืนของระบบนิเวศและเขตรอบนอกซึ่งจะเป็นที่พักอาศัยและพื้นที่ทำกินของชุมชน โดยจะส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติให้คนในพื้นที่ ทะเลสาบอินเลใหญ่เป็นอันดับสองของเมียนมา กินพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางกิโลเมตร การได้ขึ้นทะเบียนครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญค่ะ โดยเว็บไซต์ อีเลฟเว่นเมียนมา ดอท คอม บอกว่านี่จะเป็นจุดสำคัญในการอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันการใช้ปุ๋ยเคมีในทะเลสาบ การจัดโซนโรงแรมที่ไม่ควรขยายตัว รวมถึงจะนำไปสู่การรักษาอัตลักษณ์ของชุมชนดั้งเดิมอย่างยั่งยืนในพื้นที่
Yeah, when it's become a biosphere reserve, we'll give them the statutory framework to the uh, member states, and it is up to the member states. UNESCO uh, will not do the policing uh, like what the uh, it's been done with the
จายากูมาบอกว่าภายหลังที่ มีการประกาศ ให้ทะเลสาบอินเลเป็นพื้นที่สงวนชีว
heritages. Here, it, it, we, we won't do any policing,
มณฑล ยูเนสโกจะมีแนวทาง และขั้นตอนอนุรักษ์แต่ไม่มีอำนาจออกกฎเกณฑ์
but we'll give you the, uh, give the statutory framework.
ต่างจากพื้นที่มรดกโลกที่จะมีหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามยูเนสโกจะมีการสำรวจแนวทางอนุรักษ์ในรอบ สิบ ปี และมีสิทธิ์ถอดถอนชื่อหากพบว่าแนวทางอนุรักษ์ไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ การขึ้นทะเบียนทะเลสาบอินเลในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นความร่วมมือระหว่างยูเนสโกและรัฐบาลเมียนมา แต่ยังได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลนอร์เวย์และความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่ แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอีกด้วยค่ะ การขึ้นทะเบียนพื้นที่สงวนชีวมณฑลก็มีจุดประสงค์เพื่ออนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ส่งเสริมการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงรักษาคุณค่าวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะ ปัจจุบันมีพื้นที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว หกร้อยสามสิบเอ็ด แห่งจาก หนึ่งร้อยสิบเก้า ประเทศทั่วโลก เช่นโตเลสาบประเทศกัมพูชาค่ะ รู้ในความเหมือนเห็นในความต่าง รู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจ แล้วพบกันใหม่ในใกล้ตาอาเซียน สวัสดีค่ะ